แหวก่อนจะไปดูของฟรี ตังก็ไม่ต้องเสีย ช่วยกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามข้างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สายจี๊ดด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับก็หลังจากห่างหายไป2อาทิตย์กว่าไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะพูดมากๆเลยนะครับว่ามีบางคนมีปัญหา กับการใช้ชีวิตพอตัวเองไปติดเชื้อไม่สบายไปโทษฟ้าโทษดินโทษว่าสวดมนต์ไม่ได้ป้องกันโควิดได้ประทานโทษนะครับขอพูดจากใจผมเลยนะว่าไอ้แม่งมึงกูพูดตอนไหนวะว่าสวดมนต์เนี่ยกันโควิดได้เอาหัวแม่ตีนคิดเหรอครับถ้าบอกว่าสวดมนต์แล้วป้องกันโควิดได้เนี่ยพระเจ้าเนี่ยคงไม่ติดโควิดกันตายหรอกนะเขาบวชกันกี่พรรษาล่ะสวดยิ่งกว่ามึงอีกฝากไปด้วยนะครับนะคนที่พวกแบบติดโควิดแล้วก็มาบอกว่าสวดมนต์ช่วยอะไรไม่ได้ทำบุญช่วยอะไรไม่ได้หาเหวอะไรหอนเหมือนหมาติดสัตว์เนี่ยผมเกลียดมากนะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งคือคนเราเนี่ยจะรอดไม่รอดหรืออะไรก็ตามมันอยู่ที่ความไม่ประมาทตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนก่อนไม่ใช่ว่าสวดมนต์แล้วบอกว่ามึงจะไม่เป็นอะไรสวดมนต์แล้วมึงก็ไม่ต้องทำมาหากินอีกเงินก็ต้องลอยมาให้มึงสิมันเป็นกำลังใจในเวลาที่เรามีความทุกข์คนที่มีกำลังใจมันก็ดีกว่ามันไม่มีเลยเพราะว่าคนเราเนี่ยบางทีเวลามันทุกข์เนี่ยคือทุกข์อะแต่ทุกข์ได้ทุกคนเนี่ยแต่ทุกข์มันต้องมีสติไม่ใช่ทุกข์เสร็จแล้วหอนเป็นอะไรแบบนู่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ช่วยอะไรเงี้ยแล้วไอ้คนที่แบบว่ามาจาก TikTok อะไรเนี่ยแล้วบอกว่าผมลงไปแหงนมองฟ้าตลอดคือเวลามองจอก็เป็นอย่างนี้เนี่ยมองจอแล้วก็จะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นโรคแบบเวลามองจอมันจะต้องมีอะไรอะไรวะผ้ายันอะไรเนี่ยผ้ายันหลวงพ่อจรูญเพื่อนคนไทยให้เพื่อนมาเลเป็นผ้ายันแบบไหนครับพอดีอยากให้แฟนไม่รู้เรื่อง เพื่อนคนไทยเพื่อนมาเลจะไปรู้ <laughs> อะไรวะไม่รู้เรื่อง ถามอะไรก็ไม่รู้ ไลฟ์พูดเรื่องอะไรต่างๆนานามันไปเป็นร้อยๆหลายร้อยเรื่องจำไม่ได้หรอกตั้งกี่ปีนะผมจำไม่ได้หรอกแล้วจำไม่ได้หรอกผ้ายันแบบไหนอะไรยังไงอะไปหาเอาเหอะใครจะมาถามเรื่องวัตถุมงคลอะไรไม่ต้องมาถามนะผมพูดไปแล้วก็แล้วกันนะก็ไปตามหากันไปดูเอาเองอะจำไม่ได้หรอกไปนั่งสแกนแบบไหนนะยังไงเอาที่มันมีประโยชน์กับชีวิตหน่อยตอนนี้คนที่มันเครียดกันก็เยอะนะผมก็เคยพูดเป็นหลายเรื่องนะครับที่พูดล่วงหน้าแต่ตอนนี้คือถ้าใครย้อนดูตั้งแต่แรกเนี่ยตลอดมาระยะ 4-5 ปีที่ผมไลฟ์เนี่ยผมไม่เคยพูดหรืออะไรที่แม่งจะเป็นแบบ X-Men เลยเพราะว่าผมเป็นคนแอนตี้มากนะกับพวกที่บอกว่าเห็นฝีเห็นหมีเห็นนู่นเห็นนี่ถามว่าเห็นแล้วยังไงแก้ถูกไหมบอกให้คนแก้แล้วถูกไหมล่าสุดไปบอกกะโหลกกระดูกอะไรก็ไปบอกว่าเนี่ยเป็นเลขโค้ดสัมผัสอะไรเกี่ยวคนตายอะไรไอ้ห่าฉนวนกันความร้อนผมก็ยังงงว่าเฮ้ยถ้าสมมติกะโหลกเนี่ยจะตีเลขเนี่ยทำไมมึงไม่ตีเลขไทยวะมึงคนไทยนะเนี่ยมึงเป็นทหาร GI มาเกิดเหรอก็เราก็เห็นแล้วมันก็มันแปลกอยู่แล้วเราก็เลยแบบ มันน่าจะมีอะไรหรือเป็นการอะไรสร้างกระแสหรืออาจจะเข้าใจผิดเราก็เลยเฉยๆสุดท้ายก็เป็นยังไงก็เป็นฉนวนกันความร้อนทีนี้ผู้มีพลังก็บอกกันไปถึงไหนแล้ว <laughs> กูโคตรเบื่อเลย แม่งจะมีพลังเนี่ยแล้วคนที่มีถามผมมานะว่าประตูนรกเปิดวันที่22เหรอพี่เบนกูก็งงดิประตูนรกนี่คนตายหากันมาตั้งกี่หมื่นกี่แสนปีก็ไม่รู้นรกเพิ่งจะมาเปิดประตูแล้วตลอดมานี่คือมันลักลอบเข้าเมืองเหรอลักลอบเข้านรกเหรอเข้าประตูหลังเหรอว่ามีประตูข้างหรือเข้าทางหน้าต่างนรกหรือว่ามันเข้าทางห้องครัวนรกอย่างนี้ไปเจอพ่อครัวไหมกูไม่เข้าใจเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะสูตรใครกูก็ไม่รู้หรอกกูไม่สนใจทั้งนั้นหน้าไม่เหมือนพ่อกูนะผมบอกเลยว่าคือใช้ชีวิตไปไอ้หาคนตกนรกทุกวันประตูนรกมึงเพิ่งเปิดเหรอไม่ว่าจะกระแสอะไรผมให้ย้อนไปดูไอ้อย่างผมไม่ต้องมาเชื่อหรอกผมพูดตลอดผมเดา ผมไม่เคยบอกเลยผมเห็นอะไรผมเห็นเต็มรูปกับเมียเห็นเต็มที่ก็ว่าเห็นฝี <laughs> ไม่อยากพูดเหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เด็กดูเยอะแต่ถ้าอยากจะดูแบบในสาย dark ของผมเดี๋ยวตอนนี้มี TikTok แล้วเดี๋ยวมึงจะเจอคำด่าแบบเป็นชุดไม่ซ้ำกันบ้างหรือแบบว่าจะเจอการเผยแพร่ศาสนาในรูปแบบใหม่อะไรเงี้ยมึงเจอแบบ hardcore แน่มีทุกอารมณ์อ่ะฮะหมันไส้มากๆก็บอกแล้วไอ้พวกผู้รู้มากๆมานั่งด่าผมไม่มามองอะไรดูดกี่บ้องเรื่องมึงจะพูดอะไรก็พูดอ่ะไม่สนใจหรอกอย่างมากก็ให้กล้วยแม่งแต่นี่เฟซนะแต่ถ้าเป็นใน TikTok จะบอกให้ตีดเลย <laughs> ผมไม่สนใจใครทั้งนั้นอ่ะบอกเลยนะใครจะเอาตรรกะอะไรหรือมาถามผมว่าวิชาสะเดาะเคราะห์ไม่คือคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นเนี่ยเอาข้าวไปให้หมามีอาจารย์คนนึงบอกเอาข้าวไปให้หมาแล้วก็พูดจะทำคุณคนขึ้นจะไม่โดนคนแทงหลังมึงทำไปเลยกูยกให้ข้าวไป30 ตันเลยแดกกันไปจนหมาขี้กองเข้าภูเขามันก็เท่านั้นเพราะคนเราทำคุณคนน่ะอย่าไปหวังทำคุณให้ขึ้นเพราะว่าคนมันไม่ใช่ต้นไม้คือจะแตกออกมาเป็นร่มเงาเราช่วยคนหวังแค่ช่วยตัวผมเองเนี่ยช่วยคนมาแค่คนที่ตามผมเนี่ยจะเห็นเลยว่าผมนี่แม่งโดนสารพัดโดนมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ก็ยังทำดีต่อไปหลวงอย่าเอาแต่ผมเลยหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรเนี่ยหลวงปู่เนี่ยท่านช่วยคนมานะตลอดหลายปีที่ผ่านมาน้อยมากคนที่จะรู้บุญคุณกลับมาตอบแทนหรือมาดูแลช่วยเหลือมาทำบุญหรือมาหาท่านทุกปีมันน้อยมากหลวงปู่เคยพูดตลอดเลยว่าถ้าเองหวังจะทำคุณคนให้ขึ้นน่ะดูตัวอย่างท่านเป็นตัวอย่างท่านไม่เคยหวังเลยทำดีแล้วแค่ต้องการทำดีให้คนอื่นเขาได้รับสิ่งที่ดีๆเราอย่าไปหวังว่าให้ต้องเขามาตอบแทนนั่นนี่คือเขาไม่ใช่ลูกมึงมึงเข้าใจไหมมึงต้องเข้าใจก่อนตรรกะคืออย่าเอาหัวแม่ตีนคิดต้องคิดก่อนว่าเขาไม่ใช่ลูกมึงที่มึงไปช่วยเสร็จแล้วเขาต้องมาตอบแทนมึงต่อให้มึงรู้ว่าเลี้ยงลูกมึงเองเนี่ยเลี้ยงลูกตัวเองเนี่ยคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ลูกทุกคนไหมที่ต้องกลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่รู้บุญคุณพ่อแม่เอาแค่นี้เลือดในอกมึงเนี่ยมันยังไม่ตอบแทนเลยมึงจะนับภาษาอะไรคนอื่นมึงขายข้าวขายทำธุรกิจของมึงไปเหอะมึงอย่าไปหวังเลยทำธุรกิจก็ทำไปช่วยคนก็ช่วยไปแค่นั้นเองนะไม่ได้ต้องไปสนใจอะไรมากมายคือวันนี้กูอัดอั้นหลายอย่างไอ้ห่าไม่ได้กูไม่ได้คุยมา2 อาทิตย์กูโดนบล็อกไปเนี่ยหมันไส้แล้วมันรำคาญมากเลยทำไมพูดก็พูดอะไรไม่ได้โพสอะไรก็โพสไม่ได้โมโหมากเลยมีคนถามอะไรมาก็แบบกูตอบไม่ได้อะเดี๋ยวไปเจอใน TikTok เดี๋ยวจะด่าแม่งไม่ให้ซ้ำเลย <laughs> เดี๋ยวเจอแน่ TikTok เนี่ยเดี๋ยวเจอแน่ ผมบอกเลยคือไอ้เรื่องสอนธรรมะหรือพูดเรื่องดีๆมันก็อยู่ในนี้ แต่ใน TikTok เนี่ยทุกมุมเดี๋ยวกูจะใส่บ้าเขามาวิ่งบ้างที่อะไรบ้างเดี๋ยวเจอกู <laughs> เพราะว่าผมแบบแล้วผมไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนอะไรไม่ใช่คนธรรมะธรรมโมไม่ใช่เป็นผู้มีพลังอะไรทั้งสิ้นกูเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยนะ simple man เนี่ยกูคนธรรมดาเลย <laughs> แม่งเดี๋ยวมึงเจอแน่เดี๋ยวมึงเจอต้องเจอด่ากันบ้างอะนะคือพูดตรงนะว่าเจออะไรเยอะเลยนะช่วงที่ผ่านมานะครับ TikTok มีการเอาผมไปแชร์ในกลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะครูบาอาจารย์ผมไม่ได้ติดต่อผมมาเป็น10 ปีคนโน้นคนนี้เพื่อนฝูงไม่ได้เจอกันนาน ทักมา สวัสดีครับอาจารย์กูฮะอาจารย์อะไรวะบอกเนี่ยไปดูใน TikTok มาปรากฏว่ายอดวิวคลิปนั้นเนี่ยที่ผมพูดทำนายล่วงหน้าคือผมเดาเอาเนี่ยผมเดาล่วงหน้าของปี64คนดูไปใน TikTok นะมัน 500,000 กว่าผมก็เฮ้ยโอ้โหมึงดูกันขนาดไหนขนาดนี้เลยก็เลยต้องมาทำช่องตัวเอง <laughs> อะไรเนี่ยพี่ครับช่วงกลางอะไรว่ากลางคืนเราสวดมนต์7ตำนาน12ตำนานแล้วสวดบทกรวดน้ำต่อเลยได้ไหมครับพี่เพราะกรวดน้ำห้ามหลัง6 โมงเย็นหนังสือกรวดน้ำนะอย่าเอาไปหนุนหัวนอนนะครับเอาไปอ่านแล้วให้มันได้ใจความถ้าเอาไปหนุนหัวนอนมันไม่ได้รู้หรอกนะเวลาไหนมีตรงไหนบ้างที่เขียนว่าห้ามกรวดน้ำหลัง6 โมงเย็นมันเกี่ยวอะไรกันวะหนังสือก็บอกไปแล้วนะว่าให้กรวดน้ำในช่วงเวลาไหนตัดเที่ยงวันเที่ยงคืนอะไรเขียนไปแล้วคนนะคือคนที่เขาเขียนหนังสือเล่มนึงเนี่ยโคตรยากแต่คนที่จะอ่านเนี่ยแค่จะจับใจความยังไม่ได้แล้วต้องมานั่งถามไอ้คนที่เขียนหนังสือเนี่ยใช้เวลาตั้งกี่ปีกว่าจะเขียนแล้วต้องมานั่งตอบไอ้พวกที่แบบว่าสายตาสั้นหรือว่าสายตายาวหรือว่าอะไรก็ไม่รู้มานั่งตอบนั่นตอบนี่คือไม่ตอบนะผมบอกเลยผมไม่ตอบเพราะว่าผมเขียนไปแล้วผมไม่ได้ด่าคุณนะแต่ถ้าคิดว่าด่าก็คือด่าด้วยแหละ <laughs> เพราะว่าอะไรอ่ะกูเขียนไปขนาดนั้นแล้วเนี่ยหนังสือกวดน้ำนี่นะผมบอกเลยว่าสำหรับคนที่มานั่งถามผมมันไม่ต้องมาถามผมแล้วนะไปดูในกลุ่มผมนะครับหลวงปู่เดินหนอิเกสาโรโดยคนขลังทางวิชาก็จะมีคนลงขายอยู่เขาจะขายกันเล่มละ400กว่าบาทอะไรก็ซื้อไปเถอะนะเพราะมันไม่ใช่หนังสือราคา100กว่าบาทหรอกที่ทำขาย100กว่าบาทเนี่ยคือผมบ้าเข้าใจไหมผมทำหนังสือขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะเว้ยแม่งหนังสือผมแต่ละเล่มเนี่ยถ้าไปดูอ่ะอย่างหนังสือหลวงปู่อิเกสาโรในปัจจุบันขายกันเล่ม 7-8 พันไปแล้วทำไปได้ไม่ถึงปีดีไม่ได้บอกว่ากูเจ๋งไงทุกสิ่งทุกอย่างบอกตัวเองไม่ได้เจ๋งหรอกหลวยถ้วยผมบอกเลย <laughs> แล้วก็โคตรมั่วด้วยใครไม่มาถามบอกอาจารย์อย่างนั้นนี่อะไรนะ มีคนส่งมาแต่ก็ไม่อยากจะเอามาโพสต์นะมันเหมือนไปแขวะ ก็คือให้รู้ว่าไม่ได้อาจารย์ไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยเดาก็บอกอยู่ว่าเดาอย่าไปอะไรกับผมเยอะแล้วจะสวดมนต์นะสวดไปดิสวดเสร็จอยากจะกรวดน้ำก็กรวดเลยแต่ถ้าจะแบบว่าสวดเหมือนพระกรวดแห้งอ่ะไม่ต้องมาถามเพราะว่าผมบอกไปแล้วนะชัดเจนนะว่ากรวดน้ำใช้วิธีกรวดน้ำด้วยน้ำส่วนใครที่จะกรวดแห้งยังไงอยากจะทำก็ทำไปถามว่าอุทิศได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันไม่ดีเท่าการกรวดน้ำถ้าคุณจะเอาหลักสูตรของอาจารย์คุณมาผสมกับอาจารย์ผม แล้วเป็นสูตรของคุณก็เรื่องของคุณเถอะ ถ้าถามแบบชาวบ้านก็เรื่องคือเรื่องของมึง <laughs> กูรำคาญไม่รู้จะตอบหาอะไรก็บอกว่าต้องเขาบอกว่ากวดน้ำตรงไหนบอกว่ากวดลมบ้างอ่ะ ที่มาถามเรื่องหนังสือกวดน้ำไม่ต้องถามผมไปหาซื้อเอาแล้วถ้าคิดว่าเงิน400กว่าบาทแพงไม่ต้องซื้อนะเพราะว่าเอาแค่ความรู้ที่อยู่ในหนังสือคุณไปเดินหาหนังสือเล่มไหนคุณก็ไปหาเถอะถ้าคิดว่ามีแล้วทำได้การกวดน้ำแบบนี้ก็คงมีการเปิดเผยมานานแล้วผมไม่ได้สนใจเลยผมไม่สนใจเลยหนังสือผมเล่มไหนอย่างเล่มหลวงปู่เดินหนคนแบบโหพี่เดี๋ยวนี้เล่มหนึ่ง 7-8 พันมาถามผมบอกมีราคาจองไหมตรรกะอะไรมึงวะเนี่ยต้องแบบว่า จะเอาราคาจองตลอดชาติว่างั้น <laughs> ไม่มีอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจนั่นแหละ หลังๆนี้ผู้รู้เยอะคือขี้เกียจอธิบายนะถ้าเก่งมากมึงเขียนหนังสือเลยมึงทำเพจมึงทำอะไรพิสูจน์ตัวความรู้ของมึงคนที่แบบว่ารู้มากมานั่งสอนผมบ้างอะไรบ้างบอกผ่านรายชื่อในการบริจาคลงไม่เป็นไรไม่ผิดหาอะไรกันเรื่องของมึงเหอะคนที่เขาพูดเนี่ยคือ1เซียนสูพรมเชยธีระเป็นผู้รู้2คือหลวงปู่เดินหนอิเกสาโลคือถ้ามึงเรียกผีให้กูมาดูมากินข้าวกูดูไม่ได้มึงนั่งเห่าที่ไหนกูก็ไม่สนใจหรอกพูดง่ายๆเลยผมวันนี้ก็อาจจะพูดเพราะบ้างไม่เพราะบ้างนะคือรำคาญหงุดหงิดและอัดอั้นตันใจมานานด้วยรำคาญคือหนังสืออ่ะเขามีไว้ให้อ่านเขาไม่ได้มีให้คุณหนุนหัวนอนหรือว่าโพสเฟซว่ากูมีหนังสือเล่มนี้หรืออะไรคือไร้สาระว่ะไปอ่านดิเข้าใจไหมคือเรียนหนังสือถ้าเราไม่อ่านหนังสือมันจะไปเรียนเหี้ยอะไรครับนะประมาณนั้นคือใครบอกว่าผมพูดไม่เพราะไม่อยากฟังไม่ต้องฟังอ่ะวันนี้มีทั้งอารมณ์ดีและอารมณ์แบบมันค้าเขาอ่ะคือเป็นมนุษย์แล้วคนอย่างผมเนี่ยไม่ใช่คนดีอะไรนะแล้วก็บอกว่าผมบวชพระมาเนี่ยไม่รู้หลายสิบคนละแล้วก็พาคนมาสวดมนต์ทำบุญมันไม่ได้จำแล้วอ่ะนะทำมาเยอะแยะแล้วขี้เกียจมานั่งอธิบายมากแล้วสำหรับพูดเลยนะคนที่เป็นโควิดตอนนี้ไม่ต้องมานั่งบอกว่าเฮ้ยทำไมกูใส่สายสิญจน์กูนั่นนี่กูเคยพูดตอนไหนว่าสายสิญจน์กันโควิดทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่การกระทำของเราเหมือนกันพูดแล้วไงว่าต่อให้มีพระดีแค่ไหนลองโดดลงมาจากตึกดิตายไหมแล้วบอกทำไมพระไม่คุ้มครองคนเราเนี่ยมันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่การป้องกันตัวอยู่ที่การระวังคนที่ระวังตัวนะครับบางคนฉีดวัคซีนบอกว่าเป็นนั่นคือการตายแต่ณเวลานี้ที่ผ่านมามีคนหลายคนและตับประสบการณ์จากตัวผมเองแล้วคนใกล้ชิดผมกินกระชายขาวเนี่ยณวันนี้นะกระชายขาวเนี่ยพิสูจน์แล้วหลายเรื่อง บางคนติดแต่ไม่ติดทั้งบ้านที่ติดเนี่ยคือณตอนนี้เชื้อเดลต้ามันแรงมากแม่งแรงมากต้องปรับสูตรนะครับกินจากเดิมที่ผมเคยบอกว่ากินฟ้าทลายโจร4เม็ดตอนนี้ผมไปเจอเพื่อนผมที่เขาเป็นแลบตรวจฟ้าทลายโจรเลยเขาบอกว่าไม่ได้นะเดลต้าเนี่ยมันต้องกินครั้งละ8เม็ดวันละ4เวลาก็คือวันหนึ่ง32เม็ดถ้าครบเซต5วันก็คือ160เม็ดนะครับต้องกินแบบนี้เลยไม่งั้นคุณเอาไม่อยู่แล้วยาเขียวใครจะพูดอะไรก็ตามช่างแม่งผมไม่สนใจผมพิสูจน์จากตัวผมเองจากคนรอบข้างผมคนใกล้ชิดผมที่กินยากระชายกินยาเขียวเชื่อผมนะครับว่ายาเขียวมันช่วยได้กินฟ้าทลายโจรด้วยแล้วก็กินยาเขียวถ้าเรา กินได้ก็คือ 7-10 เม็ดถ้าเป็นแบบเม็ดนะถ้าเป็นแบบผงนะก็คือกินครั้งละ1ช้อนชาเช้าเย็นแบบเม็ดก็คือกินเช้าเย็นมันจะช่วยเขาเรียกว่าถอนพิษไข้ถอนพิษที่มันของโรคเนี่ยที่มันเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาการไข้อะไรต่างๆนะผมเนี่ยช่วยไปหลายครอบครัวแล้วคือเยอะจนที่ผมมั่นใจแล้วคือกูไม่ฟังนักวิชาการไหนทั้งนั้น ผมบอกได้เลยยาเม็ดอะไรที่ว่าเอาเข้ามาเนี่ยผมเห็นคนที่เข้าโรงพยาบาลแล้วตรวจพร้อมๆกันเลยนะกับคนที่ผมให้ยาไปเนี่ยคือผมไม่ได้เป็นหนอนะผมส่งยาไปให้เขาปรากฏว่าคนที่กินฟ้าทลายโจรเนี่ยหายก่อนนะ 5-6 วันหายแล้วแต่นั่นนอนอยู่รักษาตัวเป็น10กว่าวันแม่งยังไม่หายอันเนี้ยใครจะพูดยังไงก็เรื่องของคนพูดผมแม่งไม่สนใจผมรักษาผมส่งให้ยาเนี่ยไปให้เขาเนี่ยจากที่เราเห็นเลยเนี่ยก็คือมันหายจริงแล้วยาเขียวเนี่ยมันช่วยเขาเรียกว่าไงก็คือไออาการสวิงสวายอ่อนเพลีย เอาเป็นว่าช่วงเวลานี้มันไม่รู้ว่าอะไร อะไรละ ถ้ารู้สึกว่ามีไข้หรือว่า ขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกไม่ค่อยดีกินไปเลยยาเขียวเนี่ย7เม็ดถึง10เม็ดถ้าธาตุแข็งก็คือ10เม็ดแล้วขี้ไม่แตก มึงกิน10เม็ดเลย กินเข้าไปเลยต่อกันเลย3วันถ้า2วันเอากินไปก่อน2วันถ้า2วันไข้ไม่ลงนะ ซัดฟ้าทลายโจรเลยครั้งละ8เม็ดวันละ4เวลาเชื่อผมตอนนี้ผมพูดมาตั้งแต่ปี63ผมพูดมาแล้วนะแล้วผมจะเอาคลิปต่างๆที่ผมเคยพูดอย่างไอ้เรื่องการเดาลางผมเดาวิธีการเดาของผมผมก็มีอ่ะผมเรียนมาจากหลวงปู่ผมเดานะผมบอกไว้ก่อนครั้งแรกที่ผมมาเปิดคือมาเดาครั้งแรกเนี่ยให้คนรู้เนี่ย ครั้งแรกเลยนะคือตอนเด็กติดถ้ำผมบอกว่าเด็กเนี่ยปลอดภัยหมดและจะต้องเจอในวันจันทร์ซึ่งคนที่ตามผมในตอนนู้นก็น่าจะรู้และครั้งที่2ที่ผมมาพูดจริงๆเลยคือการก่อนจะมีการล็อกดาวน์ครั้งที่1ปี63ครั้งนั้นเนี่ยผมพูดนะครับไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์เนี่ยผมบอกเลยว่าให้ทุกคนรีบซื้อของให้เร็วที่สุดกักตุนไว้เพราะเร็วๆนี้มันกำลังจะมีความตื่นตระหนกตกใจมีคือในลางที่ผมเดาว่ามันมีการตระหนกตกใจกลัวควรจะซื้อของเตรียมไว้สุดท้ายก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันว่ามันเกิดการล็อกดาวน์ครั้งที่1แล้วอีกหลายๆครั้งที่ผมพูดมานะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะเกิดไฟระเบิดอะไรในเมืองทุกสิ่งทุกอย่างพูดมาจาก1คือลาง2คือคำที่หลวงปู่เคยทำนายไว้แล้วก่อนคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมพูดทิ้งท้ายไว้คลิปก่อนหน้านี้ว่าให้สงสารตำรวจทหารชั้นผู้น้อยบางครั้งในการดำเนินชีวิต ในบ้านเมืองที่คนตัวเล็กๆเป็นแค่เบี้ยเป็นแค่หมากในการเดินเกมเหมือนหมากรุกเนี่ยคนที่โดนปั่นหรือเขย่าเหมือนมดคันไฟเนี่ยมันเขย่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีมือที่3ไหมหรืออะไรมันเป็นไปได้หมด ผมถึงบอกว่าให้สงสารทหารตำรวจ จากนี้ตำรวจเนี่ยเหนื่อยแต่ต่อไปทหารต้องออกมาแน่นอนผมถึงบอกว่าทหารชั้นผู้น้อยหรือตำรวจข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยเขาต้องทำตามคำสั่งเขาไม่ทำแล้วเขาจะอยู่ยังไงเขาจะทำยังไง มันเป็นคำสั่งเราไม่ได้เป็นศัตรูกันยังไงมันก็เป็นคนไทยแต่คือผมพูดให้แม่งหล่อแต่จริงๆแล้วมันก็เลี่ยงไม่ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีการกระทบกระทั่งไม่ว่าอะไรก็ตามผมก็ขอเอาใจช่วยทุกๆฝ่ายแล้วกันเพราะผมถือว่าผมไม่ด่าด้วยคนที่ออกมาประท้วงก็ไม่ด่าเพราะคนทุกคนมันมีเหตุผลของตัวเองตัวกูก็มีเหตุผลของตัวกูคือทุกคนอ่ะมันมีอัตตามีความเป็นตัวกูของกูมันมีความคิดของกูของตัวเองอ่ะฉะนั้นมันว่าไม่ได้หรอกเพราะทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแล้วเหตุผลของแต่ละคนมันก็ถูกในมุมของเขาตัวผมเองเนี่ยผมก็เคยออกไปในกกปส.ไปเป็นกาดของคปท.ผมมีบัตรมีอะไรหมดไม่ใช่การแบบว่าเฮียพูดเองคือผมมีบัตรอะไรถูกต้องหมดในสมัยก่อนเนี่ยทนายนกเขานิธรล้ำเหลือผมก็เคยไปอยู่ตรงด่านลาดวินิตนะซึ่งเป็นด่านที่หินเลย ของคปท.นะ สมัยนั้นก็จะมีหัวหน้าชุดก็คือพี่กบแล้วก็ไปกกปส.ลาดพร้าวอยู่หน่วยแมวเซานะก็อยู่กกปส.ลาดตอนนั้นลาดพร้าวนะคุณอิสระสมชัยเป็นผู้นำตรงนั้นคนที่ให้ชวนให้ผมไปอยู่ช่วยตรงนั้นก็คือพวกผมนะคุณอรรถวิทย์สุวรรณภักดีก็เข้าไปช่วยถามว่าทำไมไปช่วยก็ว่าผมพอมีจะมีความรู้เรื่องอะไรพวกนี้บ้าง <laughs> สมัยก่อนเกเรมาเยอะก็พอมีความรู้บ้างก็ไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันถึงเวลาณจุดหนึ่งอ่ะเรามามองย้อนไปอ่ะคือมันมีเหตุผลนะวันนั้นแต่ณวันนี้อ่ะมันก็มีเหตุผลของวันนี้นะถามว่าผมก็ไม่เอาละ <laughs> กูไม่เป็นสลิมแก่แล้วเหี้ยกูพูดเลยคือกูไม่เป็นสลิมและกูก็ไม่เป็นสามกีบคือกูอยู่แบบคนไทยที่ลำบากคนหนึ่งอ่ะนะเพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามมันต้องมีความเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นน่ะแต่ในเมื่อมันจะต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคนไม่มีจะแดกเนี่ยมันก็ต้องยอมให้มันเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งวันนี้ผมก็ต้องพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่ก็ลำบากคือจะไม่ได้ลำบากเหมือนชาวบ้านน่ะคือได้เห็นคนลำบากพุ่งตรงนะคือผมหมดในการช่วยคนไปเนี่ยนะเวลาเนี้ยมีเพื่อนฝูงในกลุ่มไลน์ผมเนี่ยแล้วก็มาช่วยกันเนี่ยก็พอสมควรคือเราช่วยคนบางคนเนี่ยไปนอนโรงพยาบาลไม่มีเงินก็ต้องช่วยไปก่อนบางคนไม่มีอะไรคือก็ช่วยไปแต่ว่ามันไม่ใช่แบบช่วยหมดนะคือผมพุ่งตรงว่าผมไม่มีกำลังไปช่วยอะไรหมดหรอกก็ช่วยแค่คนที่เรารู้จักหรือแบบใกล้ๆกันหรือยาก็ส่งให้คนที่แบบอยู่ในกลุ่มจีเนี่ยก็ส่งไปแต่ก็ไม่ได้มีเยอะนะคือไม่ต้องมาถามขอกู <laughs> คือถ้าไม่รู้จักกันไม่ต้องมาทักเลยเพราะว่าจะเก็บผมพุ่งตรงผมเป็นคนที่แบบว่ารู้กำลังตัวเองคือเราช่วยได้แบบในกลุ่มเราที่ลำบากผมก็จะส่งยาไปช่วยประมาณนั้นอ่ะคือรู้ตัวคือเจียมตัวเจียมกะลาหัวรู้ว่าช่วยได้แค่นี้ไม่ใช่แบบโอ้โหกูอยากจะสร้างภาพช่วยได้หมดไม่ใช่ไม่มีปัญญาบอกเลย <laughs> อะไรวะเป็นทับทิมกรอบพี่ <laughs> ขอบใจมาก <laughs> ไม่บอกว่ากูเป็นลอดช่องเลยนะจะได้เหมือนขี้มูก <laughs> แม่งเอ้ยทับทิมกรอบคือคนประเภทผมมันมีเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันอยู่ในมุมที่พูดมากไม่ได้คือคนในช่วงอายุแบบ40เลข4ขึ้นไปมันมีเยอะที่ อยู่ในมุมที่แบบเฮ้ยอึดอัดแต่ก็รู้นะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างผมเนี่ยผมฟังจากหลวงปู่เดินหนท่านพูดถึงในอดีตมาตลอดว่าวันหนึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นจะมียุคมืดเกิดขึ้นในเมืองไทยเกิดจากเหตุใดเหตุเกิดจากใครพูดแค่นี้แล้วกันนะผมก็เลยรู้อยู่ในมุมของผมซึ่งผมพูดไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวต้องโทรถาม111เฮียโทรถาม13เอาสมัยก่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้กูไม่เอาละผมไม่ยุ่งดีกว่าอยู่เฉยๆนะคือเอาใครยังไงก็ช่างผมขอให้ประเทศชาติเนี่ยมันผ่านพ้นไปแต่ทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนแปลง ผมพูดมาตลอดหลายครั้งนะครับว่าระวังช่วงเดือนตุลาอันที่ผมบอกว่าช่วงวันเดือนสิงหากันยาเนี่ยบวก10ผมบอกได้เลยว่าโลกช่วงเดือนนี้แม่งบวกเลยคือมันเยอะแต่ถามว่าเดือนตุลาหมดเหรอไม่ได้หมดนะผมเดานะไม่ได้หมดแต่ในเดือนตุลานะมีความวุ่นวายซึ่งจะเกิดกว่าความรุนแรงและมีการเปลี่ยนแปลงชนิดคือเดาว่าน่ากลัวเป็นเดือนตุลาที่น่ากลัวในช่วงชีวิตเราผมเชื่อว่าที่ผมบอกไปแล้วว่าหลังจากปี64 65กลางปีไปแล้วเนี่ยคือหลังจากเดือนสิงหาปี65ไปแล้วเนี่ยคือเราต้องทนแบบเนี้ยกัดฟันอีก1ปีหลังจากสิงหาไปแล้วเนี่ยคือมันขี้คายหมดแต่ว่าช่วงพฤษภาปีหน้าเนี่ยมันก็ขี้คายแล้วล่ะแต่ทุกอย่างมันต้องมีการ เขาเรียกว่าอะไรวะฟื้นฟูอ่ะนะ ก็คือให้อดทนกันหน่อย อะไรมากพูดมากกูก็อยู่ไม่ได้อย่ามาถามอะไรผมมากเลยผมพูดไปเข้ากับว่าผมแหย่ตีนเข้าตารางแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ไหวอยู่เฉยๆดีกว่าคืออะไรไอ้ที่พูดมาตลอดไม่ได้ต้องการจะแสดงเป็น X-Men หรือว่าเป็นต้องการให้ใครมาเป็นบอกว่าอาจารย์ไม่ใช่ผมเตือนคนที่เขาตามผมเหมือนเตือนเพื่อนพี่น้องญาติว่าในช่วงเดือนต่างๆเพราะช่วงปีที่แล้วหลายคนจะเตรียมลงทุนเพราะว่าปีนี้เขาบอกว่าเปิดประเทศอย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นปีที่เลวทรามที่สุดในชีวิตที่เราจะเจอนะอะไรหลายๆอย่างอ่ะผมพูดไปหมดแล้วก็ลองดูแต่เดือนตุลาเนี่ยให้ระวังหลังจากนี้สิงหากันยาเนี่ยโลกยังมีอยู่ระวังตัวให้มากอย่าหวังพึ่งใครผมพูดมาตลอดให้พึ่งตัวเองน้ำอย่าไปเดินลุยนะหารองเท้าสูงๆใส่ให้ระวังตัวให้มากอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วเวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาตอนนี้มันพึ่งใครไม่ได้วัคซีนผมรอวัคซีนไทยผลิตนี่แหละไม่ว่าจะเป็นวัคซีนจุฬาภรณ์หรือว่าจะเป็นวัคซีนของจุฬาผมไปรอนั้นถามว่าทำไมผมก็มีเหตุผลของผมนะและตอนนี้คือใครจะมองว่ายังไงก็คือผมก็ระวังรักษาตัวของผมกินกระชายกินยาเขียวรู้สึกไม่ดีเมื่อไหร่กูก็กินฟ้าทลายโจรก่อน <laughs> ใครจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่าตับสูงอย่างนี้ผมคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญนะคนที่เป็นแลบเขาบอกแล้วว่าเฮ้ยมันมีการวิจัยนะจากต่างประเทศลองไปดูแล้วกันเขาก็บอกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะเอาง่ายๆว่าค่าตับมันสูงเนี่ยมึงยังแบบว่าไปขี้คายไป กินยาบำรุงกินน้ำอะไรให้มันไอ้นั่นได้แต่ถ้ามึงเป็นโควิดคือมึงตายมึงเลือกเอาแบบไหนยาส้มหลวงปู่ฟั่นผสมน้ำดื่มเอาเหอะอะไรยังไงก็เอาเหอะตอนนี้สมุนไพรไว้ก่อนผมไม่รู้หรอก ผมไม่รู้จักอะนะแต่ว่าอันไหนที่มันพึ่งพาได้ก็กินกันไปแต่ว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยกินได้แน่กระชายขาวเนี่ยผมยืนยันอย่างเพื่อนผมนะครับทำโรงงานกระชายขาวสกัดนะต้องเป็นแบบสกัดเนี่ยของผมใช้แต่อ้วยอันนะคือใช้แบบอย่างดีไอ้ร้านที่ผมใช้อยู่ก็อะไรไว้กระชายอะไรปัจจุบันนี้เขารับจากโรงงานโดยตรงไม่ได้เป็นผ่านอะไรผมก็ไอ้เหี้ยก็บอกให้หน่อยเพราะว่ากูก็ซื้อเสียตังค์อ่ะก็คือเพื่อนผมในโรงงานนะปรากฏว่าคนที่กินประจำเลยตรวจลูกน้องมา 20-30 คนไม่ติดนะทั้งที่โรงงานรอบๆไม่ติดหมดแต่ไอ้มีถามว่ามีติดไหมมีอยู่ 2-3 คนที่ติดก็คือคนที่กินบ้างไม่กินบ้างคือให้แล้วกินบ้างไม่กินบ้างก็ยอมรับว่ากินบ้างไม่กินบ้างก็เลยติดแต่ถามว่ามันก็ช่วยได้ถึงถ้าสมมติรับเชื้อตรงๆถามว่าติดได้ไหมก็ติดอยู่ติด แต่มันก็ช่วยต้านหรือทำให้คนอื่นที่กินในบ้านเนี่ยมันก็ติดยากกว่าคือไม่ใช่แบบรวดเดียวติดทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะที่ผ่านมานี่คือพูดตามที่แบบที่เห็นคือใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยอันเนี้ยแต่ถ้าแบบว่าเราฉีดวัคซีนด้วยกินอันนี้ควบคู่ไปด้วยมันก็ดีถ้าอยากจะกินด้วยอยากฉีดวัคซีนด้วยมันก็ไม่ผิดมันก็เป็นหนทางหนึ่งคือตอนนี้เราต้องระวังเรื่องโรคติดต่อให้มากเอาตรงนี้ก่อนเถอะเอาชีวิตให้รอดไปก่อนส่วนธุรกิจกิจการงานต่างๆตอนนี้ก็คือบอกได้เลยว่ามันตันหมดนะครับถ้าใครจะยังคิดจะลงทุนอะไรตอนนี้อย่าเพิ่งใจเย็นรอก่อนคือต้องถามว่าหลังตุลาแล้วทุกอย่างมันจบไหมไม่ใช่นะมันจะมีเหตุยืดเยื้ออยู่และในเดือนมกราปี65ไม่รู้ว่ามีอะไรต้องรอดูแต่ผมว่าหลัง30เดือนสิงหาเนี่ยผมก็ว่ามันก็มีอะไรแย่ๆนะมีอะไรแย่ๆขึ้นมาอีกเดาว่าไม่รู้รอดูแล้วกันแต่ถ้าถามผมเรื่องไอ้วิตกจริตว่าวันที่22ประตูนรกเปิดจะต้องตายต้องอะไรผมพูดนี้เลยนะว่านรกอ่ะมีมานานแล้วไม่จำเป็นจะต้องเพิ่งมาเปิดประตูหรอกเพราะว่าคงไม่มีใครปีนเข้าหน้าต่างนรกนะหรือเดินเข้าประตูหลังนรก <laughs> หรือถนัดประตูหลังกูก็ไม่รู้นะคือนรกก็ไม่จำเป็นต้องมีประตูหรอกหรือใครจะไปเขาจะพูดเปรียบเทียบมาว่าประปานมานว่าแบบคนจะต้องตายหรือจะต้องมีเหตุอะไรผมไม่รู้หรอกผมไม่รู้อะผมรู้แค่ว่าคนเหี้ยๆเนี่ยลงนรกเยอะแยะหลวงปู่บอกมาจำนวนมหาศาลประตูสวรรค์ก็เปิดประตูนรกก็เปิดเปิดตลอดอะคือหาทางที่ไปสนใจแค่จะไปสวรรค์เนี่ยอย่างน้อยเวลาเราทุกข์ยากมากๆเนี่ยคิดถึงเรื่องที่มันดีๆบ้างที่ผมบอกให้สวดมนต์วันละ5 ที 10 นาทีคือให้รู้จักละวางบ้างอย่างคนที่มีความทุกข์บางคนก็มีความทุกข์เรื่องครอบครัวบางคนก็มีความทุกข์เรื่องงานสุดท้ายมันจะไปจุดจบตรงไหนมันจุดจบตรงที่ไปทำร้ายตัวเองไงผมก็เคยผ่านมาแล้วผมไม่บอกหรอกว่าคนที่แบบคิดทำร้ายตัวเองคือโง่เพราะเวลาที่มึงไม่อับจนสุดๆมึงพูดไม่ได้หรอกกูผ่านมาแล้วถึงบอกว่ามันจะไว้ว่ามันโง่ก็ไม่ได้อะเพราะว่าคนที่มันตันที่สุดมันก็คิดอะไรไม่ออกแต่ถ้าจะคิดอะไรสั้นๆอย่างนั้นนะลองนึกดูดีๆนะนึกถึงคนรอบข้างแล้วนึกถึงว่าชีวิตเมื่อเราตายไปแล้วคิดว่ามันจะสบายอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยเวลาใครที่เขาตายเขาก็ไม่ได้ย้อนกลับมาบอกว่าเฮ้ยอย่ามาเลยนะมันไม่ดีเลยเพราะทุกคนตายแล้วก็เงียบหายเงียบหายทุกคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าตายแล้วมันสบายวะ <laughs> แต่กูยังไม่เอาอ่ะตกลงกูยังไม่ตายใครจะตายก็ล่วงหน้าไปก่อนเลยกูยัง <laughs> เท่าตุลาธมินไหมครับตุลาธมิน16ตุลาเหรอผมไม่รู้หรอกถ้าผมรู้ขนาดนั้นผมก็คงไปกางโต๊ะแล้วแม่งรับดูดวงอยู่แถวสนามหลวงแล้วล่ะ <laughs> แต่เอาเป็นว่าแม่งวิปโยคแล้วกันปีหน้าผมเชื่อว่าไปดอยตุงถ้าใครจะได้รู้ถึงความสำคัญของดอยตุงเนี่ยผมพูดได้เลยว่าเดี๋ยวหนังสือหลวงปู่เดินหนเล่ม2ออกเนี่ยคนก็จะได้รู้ในส่วนหนึ่งล่าสุดเนี่ยผมได้เจอลูกศิษย์ในสายของท้าวมหาพรหมนะของคุณประยูรแสงอุไรพี่คนนี้ชื่อพี่แมวอยู่ที่เชียงใหม่อายุ69ได้มารู้จักหลวงปู่เดินหนตอนอายุ 16-17 แล้วก็ติดตามคุณประยูรเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนสนิทของคุณประยูรเลยแล้วก็ได้มาเล่าเรื่องราวหลายๆอย่างติดต่อผมเข้ามาแล้วเดี๋ยววันหน้าซึ่งไม่นานนี้ผมจะสัมภาษณ์พี่แมวเนี่ยออกในคลิปเพื่อให้คนรู้ถึงประวัติของคุณประยูรในอีกมุมนึงคือพี่แมวเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์คือผมไม่ไอตอนนั้นเรายังไม่เกิดคือแกเล่าเลยว่าตอนที่หลวงปู่เดินหนเนี่ยทำพิธีครอบท้าวมหาพรหมองค์ท้าวมหาพรหมสาปติเนี่ยให้คุณประยูรเนี่ยแกบอกว่าดอกบัวเนี่ยที่คุณประยูรเตรียมมาเนี่ยมันระเบิดดังป๊อกป๊อกป๊อกเหมือนแบบป๊อปคอร์นอ่ะแล้วกลางแบบบานทุกดอกแกบอกเลยว่าเรื่องราวของท้าวมหาพรหมกับหลวงปู่เดินหนเหมือนกับหนังจับวงไม่มีผิดคือเอาง่ายๆนะก็คือผมมานั่งเล่าให้คุณฟังคุณก็บอกผมขี้ฟันขี้โม้อะไรเอาคน6 70 80 90มาคุยอย่างเงี้ยดีกว่าเพราะว่าเอาให้เขามาเล่าให้คุณฟังมีตัวตนจริงอะไรจริงเพราะว่าผมบอกเลยว่าเรื่องราวของปู่เดินหนเนี่ยฉีกทุกกฎถ้าใครบอกเฮ้ยทรงเจ้าแม่งไม่จริงผมบอกแล้วปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่จริงแต่เมื่อก่อนที่มีจริงเนี่ยมีแล้วถามว่าเอาทำไมสมัยก่อนจริงมันเดี๋ยวนี้ไม่จริงเพราะคนสมัยนี้จิตใจมันสกปรกมันอาจจะดู AV เยอะ <laughs> มันหมกมุ่นทุกอย่างแล้วมันก็เลยทำให้จิตใจเราสกปรกคือจิตมันไม่มีฤทธิ์ทางใจนะเขาเรียกว่าพอจิตมันสกปรกแล้วเนี่ยจะนึกสื่อถึงทำอะไรที่เป็นสะอาดมันก็เหมือนคนที่ลุยอยู่ในโคลนเนี่ยมันไม่มีวันสะอาดได้อย่างน้อยเนี่ยละวาง AV วันละครึ่งชั่วโมงหรือว่า5นาที10นาทีบ้างนะ หันมาสวดมนต์กันบ้างเฮ้ยไอ้พวกหนุ่มๆเนี่ยมันจะได้เป็นประโยชน์กับสังคมกันบ้าง <laughs> บางอย่างพระก็เทศน์มึงฟังไม่ได้แต่กูเนี่ยมาเถอะ <laughs> เอาทุกอย่างอ่ะทุกทางเลยปรากฏว่าแกก็เล่าว่าตอนที่คุณประยูรเนี่ยหลวงปู่บอกให้ไปนั่งสมาธิที่ถ้ำปุ่มถ้ำปลาที่เชียงรายแกก็ไปนะงูแบบมาเดี๋ยวจะให้เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้มีจริงไหมและคนที่บอกว่าหลวงปู่เดินหนไม่ใช่อาจารย์ของหลวงพ่อบอกเอิงเนี่ยพี่แมวเนี่ยเป็นคนยืนยันเลยว่าตอนที่หลวงพ่อบอกเอิงเชิญท้าวมหาพรหมน่ะมาไม่ได้เนี่ยปรากฏว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมไม่รู้ก็คือตอนนั้นน่ะหลวงพ่อบอกเอิงเนี่ยมาปรึกษาหลวงปู่ถึงคาถาอัญเชิญท้าวมหาพรหมเพราะว่าตอนนั้นในหนังสือเนี่ยบอกว่าเทพเจ้าเซียงเทียนจูบอกคาถาแต่ไม่ได้เอาหัวใจกันอันที่ตอนภาวนาเชิญเทพเจ้าเนี่ยปรากฏว่าหลวงปู่เป็นคนบอกให้นะครับพี่แมวเนี่ยยืนยันว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นคนบอกเลยทำให้มีองค์ท้าวมหาพรหมปรากฏขึ้นบนดอกบัวตามในคลิปที่ผมทำผมก็เลยรู้ว่าอ๋อ ที่แท้ตอนที่ท้าวมหาพรหมติดต่อไม่ได้ใช้เวลา2 ปีสุดท้ายก็คือหลวงพ่อบอกเอิงมาถามหลวงปู่คือมาถามเองเลยให้หลวงปู่เชิญมาทำทรงแล้วหลวงปู่ก็มาบอกวิธีเพราะว่าอะไรเพราะเซียงเทียนจูเนี่ยท่านเป็นเพียงเลขาขององค์ท้าวมหาพรหมก็เหมือนผู้น้อยกว่าจะไปพูดเรื่องเจ้านายก็คือท้าวมหาพรหมเนี่ยมากไม่ได้คือขั้นช่วยในระดับหนึ่งแต่ปรากฏว่าเซียงเทียนจูเนี่ยท่านก็บอกว่าให้หลวงพ่อเบาเอิงเนี่ยไปหาอาจารย์ของท่านดีก็คือหลวงปู่อิเกสาโลเนี่ยซึ่งเป็นภาคหนึ่งของพระมหาสมปะเนี่ยให้ช่วยในการเชิญท้าวมหาพรหมลงมาอันเนี้ยผมไม่ต้องเล่าเดี๋ยวรอดูรอฟังเองจากปากของคนที่รู้เหตุการณ์ครั้งนั้นเลยนะว่าเป็นมายังไงแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์วันที่หลวงปู่เนี่ยครอบองค์ท้าวมหาพรหมสามปฏิเนี่ยให้กับคุณประยูรแล้วก็มีการบอกว่าท้าวมหาพรหมองค์เนี้ยไม่ใช่ปรากฏว่าจนเป็นท้าวมหาพรหมธาดาอะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวให้แกเล่าแล้วกันนะว่าพระมหาพรหมองค์นี้เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนายังไงท่านเป็นผู้ดูแลพระพุทธศาสนาตลอดในกัปนี้นะเดี๋ยวรอฟังให้เขาเล่าเพราะว่าผมเล่าไปก็ไม่เข้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เอ้าคืนนี้พอแล้วอย่าลืมไปตาม TikTok ด้วยนะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ